นี้ตัวจริงนะท่านยังติดภารกิจอยู่ก็ผมมารับรับผิดชอบแทนนะครับ สำหรับ
พี่เอาลงไว้เบิดซุคลิปอยู่แม่นบ่
แม่น
โอ้ ได้การครับได้การ ผมเห็นหม้องที่เห็นแล้วบัดนี้
แต่ละปีก็ไม่เคยคล้ายกันแต่ว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดนู่นนี่นั่นนิดหน่อย
ขออนุญาต
เราก็มาเบิ่งไป
ขออนุญาตผู้แทนหน่วยทุกหน่วยนะครับ
ทำไมเขาใช้ปืนยาว
นะก็ เดี๋ยวผมขอทำความเข้าใจนะครับคือเราเข้ามาเป็นวันที่
ทำไมเขาใช้ปืนยาว เราต้องถามก่อน
สอง ของการสาธิตนะครับ แล้วเราก็ยังมี มีการชี้แจงแล้วก็สาธิตในในสถานีอื่นเพิ่มเติม นะ ในในห่วงของการเข้ามาในพื้นที่ ของศูนย์ฝึกทางยุทธีกองทัพบกเนี่ยเราปฏิบัติตามคำสั่งของกองทัพบก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอบรม ชี้แจง กรรมการ ชี้แจงการปฏิบัติกติกาเนี่ยนะครับ หรือว่าในห่วงของการแข่งขัน นะขอ ทำความเข้าใจและข้อตกลงกับพวกเรา นะว่าว่าใน การเข้ามา สู่ ขั้นตอนของการตรวจสอบและแข่งขันเนี่ยนะครับ เราจะต้องปฏิบัติให้มันเป็นไปตามกฎกติกา นะจริงๆแล้วเนี่ยผู้แทนหน่วยที่ จะต้องเข้ามารับ การ ดูการสาธิต นะมันมันถูกกำหนดไว้ตามคำสั่งจริงเนี่ยมันสองคน นะสองนายแต่ว่าเห็นบอกว่าการประชุมที่ผ่านมาเนี่ยเราให้ ให้นายได้หรือว่าแล้วแต่หน่วย นะวันนี้ก็ถือว่า ผู้แทนหน่วยเนี่ยมันมาเพิ่มนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะต้อง ขอความร่วมมือ นะก็เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือการเข้ามา ร่วมกิจกรรม นะถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับ มันมันก็คือการการตรวจสอบและแข่งขันเนี่ยนะอันนี้เป็นห่วงแรกคือห่วงของการอบรม แล้วก็สาธิตเนี่ยนะครับ ก็ เรื่องที่หนึ่งเลย นะเมื่อทุกท่านเข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องอยู่ในกรอบอยู่ในเวลา ที่ทางกองอำนวยการกำหนด นะนั่นก็คือเรากำหนดเวลาไหนไว้ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วก็ มาให้ตรงตามเวลา นะเรื่องแรกจะได้ไม่รบกวนคนอื่นไม่ไม่ไปเบียดบัง เอ่อเวลาคนอื่นเรื่องที่สอง นะการ มาดู นะก็ไม่อยากกำหนดในรายละเอียดของชุดมาก นะแต่ขอให้มันเป็นชุดที่กองทัพบก ได้ ได้อนุโลมนะได้อนุโลมไว้ นะแล้วก็แต่งกายให้มัน เหมาะสมนะครับ นะคืออย่าไปแต่งกายแบบยังไงก็ได้เพราะว่า เมื่อเรา ออกไปแล้วบ้านเนี่ยเขาจะมองภาพมันไม่ดีนะแล้วหรือว่า บางจุดเนี่ยถ่ายรูปไปแล้วมันติดไปมันมองไม่ดี นะครับ เดี๋ยวผู้บัญชาก็เห็นก็จะกลายเป็นว่า เราไม่มีเรื่องของ วินัย นะครับ นะแล้วก็เรื่องต่อไป นะก็ การสาธิต ถ้ามีสิ่งใด ที่อยากจะถามนะต้องรีบถามนะครับ ไม่ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่า สาธิตไปแล้ว เมื่อมาปฏิบัติ ในวันแข่งขันจริงเนี่ย ก็ยังมานั่งถกเถียงกับกรรมการหรือว่ากองอำนวยการ ว่าทำไมไม่เป็นอย่างงู้นไม่เป็นอย่างนี้ แล้วตัวหนังสือเนี่ย คนเขียนคือศูนย์การทหารราบ แล้วก็กรรมการแต่ละ เหล่าสายวิทยาการนะรวมทั้งศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีได้ตรวจสอบแล้วว่า เรา ต้องการแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านไม่ต้องตีความมาก ไม่ต้องตีความเยอะ นะเราเขียนยังไงเราคิดแบบนั้น ท่านก็ทำแบบนั้นแต่ถ้า วันนี้ คิดว่า สิ่งที่